งูเห่าห้อม ชื่อว่าสรพิษ อย่าได้ขวงใจสัตว์สิ่งงูสันนี้ งูอย่าขืนใจแข้ หางยาวเสมอภาคกันได้ หมากอย่าแหนงนายด้าม คมสิเหี้ยนก่อนสันพี่น้องเอ๋ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับเพจฮักผญาคำคมนะครับ ซึ่งก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ มาพรรณนา เพื่อจะเป็นการเพิ่มพูนสติปัญญา ซึ่งความหมายนะครับ ก็คือหมายความว่าคนเรานะครับ ถ้าไม่ชอบ ถ้าไม่อยากทำ ก็ไม่ควรไปบังคับขืนใจเขาให้ทำ เพราะจะเกิดผลเสียหายมากกว่าที่จะเกิดผลดี เหมือนสุภาษิตไทยที่ว่า อย่าข่มเขาโคขืนให้กินหญ้า เพราะอาจจะทำให้โคขวิดเอาได้ เหมือนหมูไม่อยากกินลำก็อย่าได้ไปตีไปอะไร มันก็เสียเปล่า เอาง่ายๆก็คือสอนให้เข้าใจความต้องการของคนอื่น ซึ่งบทที่สองก็ขึ้นบอกว่า งูเห่าห้อม งั้นก็หมายความว่าอย่าไปวางใจและเชื่อใจสัตว์ที่เป็นอสรพิษ เหมือนกับคนชั่วช้าก็เราอย่าไปวางใจง่ายๆ เหมือนกับสุภาษิตว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนมักจะจนใจตัวเอง คือให้ระวัง อย่าได้ไปหลงละเลงอะไรมากมาย ถ้าเรามีการระวังตัวแล้วมันก็จะทำให้เรานี่ไม่เกิดข้อผิดพลาด ซึ่งมีผญาบทหนึ่งท่านก็บอกไว้เหมือนกันว่า งัวบ่กินหญ้า อย่าสิข่มเขาหัก หมูบ่กินห้ำ อย่าสิตีกระดังเวอ ซึ่งเป็นผญาที่ทำให้เราเข้าใจนะครับว่าชีวิตของคนเรานี่มันไม่มีอะไรมากมาย เราอย่าไปบังคับเขา เพราะการบังคับมันก็ไม่ดี ทำให้กินแหนงแคงใจกันเสียเปล่าๆ ถ้าเป็นไปได้ก็ให้เข้าใจกันก็พอ จะได้ไม่กินแหนงแคงใจกัน หรือคนที่ไม่ดีคนชั่วช้าเราก็อย่าไปคบไปหา ถามว่าเราจะรู้ได้อย่างไรก็ต้องสังเกตเอานะครับ ต้องสังเกตเอาต้องดูต้องศึกษา เราก็จะรู้ในสิ่งนั้น ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม